ยังโอ้ตะเต,ต,เตนตะเกนนมายังประชาชนเจ้านมายังอนเตียตายอ๋อปีลงันได้นีนได้นิประชา <laughs> โอ้กำลังจุ่มกันบานี้เอา้า <laughs> อันนี้เม็นผ่าฉล่าของอาาานเฮะนะทุกคนพีตาฮะ <laughs> ว่ายลทางนี้นะยกไปทุกเลยเนาะค่ค่ค่ะ <h è> สบายดีทุกคนสบายดีเอฟซีที่กำลังติดตามมาชมอยู่นะกาววิด nice> ีโอนี้คือเกาทุกคนยังอยู่ที่ชนนบทคือเกาพาทุกคนมาเบิ้งวิีชีวิตของคนชนเผ่าตโอ้ยนะเมืองนองแขกชนเครมาดูการชักเข้าให้พาทุกคนมาถึงที่เลยถึงให้ถึงชวนอยู่ให้ที่ว่าเจ้าชักเข้าใช่คุณเคียวและเดี๋ยวนี้กะชาวบ้านหลายๆคนกำลังชิชักเข้านะทุกคนอันนี้เป็นเทียงให้บนภาคเช้าทุกคนเวลายามเที่ยงภาคเที่ยงเลยก็มา พักฟอ,อยนยนนี่โอ้เหมือกาเทียงคาลิ <c oughs> นี่ทุกคนให้เบิ่งรอบๆครับนี่เป็นบ่อนเช่าโอ้เข้ามาในนี้ก็เย็นขนาดโอ้อันนี้มากไม่ชาวบ้านเอามากินมกักไผ่บ้านเฮาเอิน้นมากไงก็บ้านเผ่าเอิ้นนี่เฮาบ่ฮู้คือกันเด้อทุกคนเป็นประชาชนเผ่าโต๊ะใจามากหยังม,มีมักชมมักมงูงอันนี้เป็นน้ำกิน โอ้ oh, เข้าวชาวบ้านก็นข้าไปข้าวเหล่านะขา้าเอาแห้งกันทุกคนแต่ว่าได้ถือข้ามากินเดองนะแต่ว่าอาหารการกินนี่เจ้าของเพื่อนเอาเพืเอ่อนอออโอุ้นก็ทุกชิ้นได้ทุกคนเขามีชิ้นกินไนดะ้โอ้อันนี้ก็มกักฟักตัวนี้แหละเขาชิกแกงเจ้ก,กระดูกจ้าน่อยนี่นี่เอาไปแถวชนเผ่าทีเขาก็มกักเวลาเขาเห็ดเอาแห้งานกันเขาจะมากักเอาตัวนี้ไปเกงให้กันกิน ใช่กับอาหารนี่เป็นมักม่วงมะเชอลี่ตัวนี้ก็มะเชอลี่อันนี้มักม่วงไว้กินชมผักเคียงมะเชอลี่มกทั่วมะเต่งเขาเจ้าก็จะปนเทกาตาเลยไปชักเข้าให้ตัวนี้นี่เช็ดมันชักไว้หมายไว้เวลาถ้าว่าชักโบแล้วเขาก็จะไปแท่งแท่งแท่งไว้หม้ไว้คิดเลยชักเร็วคิดเลยชักโบทันแล้วนะทุกคนปู๊ดและชาวบ้านกําลังชักอยู่บนหลังชิพาทุกคนไปเบิึง พูดชนเบิ้งนะทุกคนให้ตัวนี้บอกวางนะแต่ว่ามันเงี้ยอเง้ไปตามชันตัวนี้เลยทุกคนพอชองข้างนี้เป็นอันนั้นเป็นห้วยมดข้างขวาก็ห้วยข้างชายก็ห้วยแต่ว่าเจ้านี้ยุนกลางนี่เลยชันคันคู่กลางตัวนี้เลยตัวนี้ที่เป็นฮีททุกคนบนเขาเฮทีบน่บนชาวบ้านเป็นเนฮทีดนี่กเจ้าชักเข้าให้ชักตัวนี้ชักอฮทต,ตัวไวาคือชิแม่นตอน ตอนทำบ,บิดชักเข้านะทุกคนีนเบิง้งนี่ชักเอาตัวนี้เลยชักนี่เไม้ตัวนี้ชักจะไม่ได้ใช้สีนั่นนี่เบิง้งห้อยชักนี่แต่ใช้ตัวนี้อ้อมไว้บนเข่าชี้บนเข่าที่ที่นะควันเขา้ากันจิว่าอะไรก็โค,คนบนชักทำบ,บิดชักทำบ,บิดเรต้องชักบนนี้อันนี้ก็เป็นประเพณีของชนเผ่าตะหุ้ยนะแต่ก็ต้องไอ้อมไว้ใน,นนี้เพื่อให้ชื่อว่าบนนี้เป็นบนทำบ,บิดอันนี้ถ้าเป็นาษาลาวมก็คือเฮะนะทุกคนพีเตเฮะเขาฉาน อ่าเป็นหื่นเป็นังาต้งอยู่กลางหน้าหลืเหตตาเน,น้อยอยู่ในขนาดนะทุกคนเวลาจะดําหน้าหรือดับอยู่ฮ้านกอ,นอันนั้นก็ลักษณะคล้ายๆกันตัวนี้ก็เป็นตาเห็ดเขาเห็ดให้ตัวนี้เวลาขาก็จําหมูด้ตัวนี้นะทุกคนเอาหมูมาจํเขาบบริจําไข่เลยเป็นหมูโรดเขาจําชนเผานี่นอกจากหมูหรือก็เบ้เบอแล้วก็งูงูแล้วก็ควายไปตามลำดับนะงูเนาะหลายคนเนาะ ชักไปทางหน้าเลยนี่น้เอออย่าไปมึงนั้น่ะชักคอยล้างเขาไปมึงน่ะนะถอยถอยหุ่นนพีมีได้ได้ถอยนี่นะมันหุ่นผู้เด้ถอยก้นหุ่นผู้ม้ได้ผู้คิด เยากปลตะเกงงวางอล้ยงรอบีรอเจ้าาเากันนี้เลยโอ้หว้ทางนี้เนะนี่ <c oughs> โอ้อะยะเลยนะมี่อะไรนะมาเป็นแบกก่าเลยเฮ้ยมามามาเป็นแบกก่าเลยมา มาเป็นประกาวดายองคีแยานกงานโระยะนย่งนนีม่เท้าไปทั้งเรยกลุพวกยโโชคยุเนี่ได้หา โอ้เคยชิบ e, yeah, ืนชักขึ้นฮันเออบืนันชั่มปีนเินเนาะไปปะพันเกปะพันพอพันปะพันนอพนชักเอามกนัน

ทังไล่เลยตั้งไหวเนาะบ้านเฮาทังช้าขนาด ลูกชาวไปทางนั้นคือบบมาเดี๋ยวเราับลูกชาวบ่ลูกชาวไปได้มาไปใ้ไป้านวบ้านโอ้ไปชวันอยากได้เฮ้ยเฮ้ยเยอกได้ลูกคือยลูกชาวน่ยยอะได้ลูกคอย์นะเจ้าที่ยากได้ลูกคย่ะเยากได้ลูกคพลัง ทำจะได้งุน <c oughs> เอาเบิง้งเขาเฮ็ดก็เป็นตะมุนทุกคนคือสิบมือแต่ความจริงแล้วพอเอาได้เฮ็ดแล้วก็มือเพื่อไหลไข้ยงพอ, <c oughs> อเดดนนะนี่นะ <c oughs> เด็ดแห่งขนาด ใช่เนาะเดี๋ยวชาวบ้านพูดมักเลน่นเวลาพูดตุกเมื่อวานนี้มื้อนี้มาซักเข้าจะแตกต่างกันครับแถวคิดกระุูมหาแถวชุมพะบังคนผ้าไปแถวนั้นนะคนบุรุษบุคคลเขาก็ชักไปเลยงานไปแล้วเขาก็ชักไปเลยแต่ว่าเสียหน้าดำหลังเดี๋ยวในก็ะชากไปเลยหนึ่งงานเลยครเสียดำหลงัเลลงเนาะ ไหวเนาะเนี่ยจนโยดไปเลยทุกคนเบิ่งนี่ฮะจอมเข้าจอมเข้าขัดกระยังไปกระยังเล่าชิมชิมเล่าช่องบางยังนี่โอ้ช่องบางกำลังชักเลยนี่บุกเข้าวยุบึกขึ้นมาทางนี้โอ้ทุกคนพุ่นยุบแต่ลุ่มชั้นอะไรกับปุ้ยป้าหน่อชักเชียเลยโอ้

Ai khác chàng có tiêu thai cái lãi núp bồn mà tiêu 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 มันไงแ่ว่าพูดเามือนกานหนต้อานทันต้องนเตะหรอต้อเบียไปต้อเดียวเลยน้องเนยชุกผู้ห o นคือการเท่ากันุกเดียวพ่อว่าน้ำนี่ยกไปชุกเลยเนาะค่าค่าค่า ะไรติดบา้คุณโหลดเยอะเปียนกันยกเลยโหลดเยอะมัองป้าไ้ดอกไม่ได้ไเงินไดอกไไออ่อยากได้ลูกเคยพลังไรไดเค็บเอาทุ่งเม็ดนอกันทฮ่เลยกันโอ้ไหวกูมูนมาเจ้ามืดเลยเอาอีละเขานี่ค่ะมันกระยงามาตืมนะ

ได้ยัง,ยงจับยังโอ้ตะกเตนตะกเก็นนะมายังประชาชนเขื่นมายังละกกะโอ้ลามละกะละกะแถวกระทุ่มาหาดเขาเอิ้มลามลามลามเฮ้าผู <ละ S 2> ้ <ละ S 2> ประชาเข้าให้หนึ่งมา, <laughs> มาเก็บกำบรรยากาศหนึ่งเฮ้าโอ้ช่าชักเข้าให้คือกันทุกคนฮ <laughs> อนเด็ตคื <c oughs> ออะไรลึก <c oughs> เออยัดปับป๊บแดดนันแด,ดก็กกำลังคืนเนชียงแดดกำลังแก่เลยนี่าไาทางไหนน่ะนะ,ะโอ้ลงทะลุไปเลยโอตตามทิศนั่นทุกคนนะ,ตะแต่ว่าอุ๊บตัวนี้แหละญ้าแบบเดียวกับบอนให้ค่อยเลยนี่นะ้าหนามตัวนี้นะาทางปิดคือถ้าเอาปลาให้มันใหญ่จริงๆเอาพวทัานเลยนี่น้ำท่วมได้แถวนี้ไรยกินนี่ไล้หมูนะ กินมู้ยเลยอยากกินหมูอยากกินเบเอ้ยกินหมูกินเบ <c oughs> ถ้าว่าน้ำท่วมนี่เวลาเาชักเช่นนี้เข้าเป็นมากเลยนี่นนถ้าว่าฝนตกหรือเข้าหรือชิปนี่น้ำจะท่วมเลยน้ำชุกเข้าไปนี้<ะ>ชี้ดูได้ทุกคนเลยผิดประเภทนีเลยไปทางใดเลไปทางนี้เลยไปนี่ได้นีม <ไป S 2> แบบัชโอ้ยโอ้พบมีกับขับกองนี่ก่อนมามามาเอาเลยโอ้ยโอ้าขับกองดีก่อนพุนพุนพุนไต่พุนนั่นให้บ้าซีฮอมไตยพุ่นพุนมะนาเลยโอ้ยขับมาขับนี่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 เบอร์กองนี่โอ้ยตายเลยเบิรงกองนี่นะเออ นี่ฮ่าาอบกองขนาดเฮ็ดชักขึ้นปุยเลย เง่นได้ชักบ่เข้ากันเลยบ้านนี้นะพุ่นยายประมดพุ่นเลยบริยูพร้อมหน้ากันเลยบ้านนี้โอ้ปิดสายคักันเลยทุกคนพุ่นประมดพุ่นดึกไอ้ยะโอเ <c oughs> มียปบกองเออข้าวกองงนบ้านนึ่งมาอยู่ ผู S 1> <S 1> ้ถอยหลังก like ็มีเนาะป่านนี้ผู้ไปหน้าผู้ก็ถอยหลังโอ้ทางนี้โบโบใช่มุกเลยเนาะ โอ้ยนาอคือน้องกับไรคัเน้องไว้โยนโยนไป